ช่วงปฏิบัติการรัก
Mission of Love คืนนี้ มีนัดกับน้องๆ โรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดา เรารู้มาว่าลูกดมจเป็นคนดี มีความรู้เชิดชูความเป็นไทย กันทุกคนนะครับ จะจริงสมดังคำขวัญแค่ไหน พิสูจน์ในเวทีปฏิบัติการรักกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆดมจทุกคนนะคะ เรามาถามน้องๆกันค่ะว่าระหว่างให้รักกับรับรัก น้องๆคิดว่าแบบไหนเนี่ยจะถูกใจมากกว่ากัน
ฝ่ายสาวๆพี่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมอูว้าว
พวกเราทีม เอ่ม พวกเราทีม เอ่ม
ปรบมือเพื่อนๆเลยครับ
เชิญเลยค่ะ รับน้องเขาหน่อย รับน้องเขาหน่อย
ไหวไหมไหวไหม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เดี๋ยว เอาบันไดมาต่อให้น้องหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้
เปิดแผ่นป้ายครับ
เลือกเลยค่ะ ค่ะทีมเอิ่มนะคะชายล้วนของเราได้รับรักสุขใจกว่า ส่วนทีมว้าวค่ะ ได้ให้รักจะสุขใจกว่าค่ะ
ดูก็รู้แล้วว่ามันมันดีกว่าอยู่แล้วครับ อยู่เฉยๆก็มีคนมารักเราครับ ไม่จำเป็นต้องไปแสดงอะไรออกมากมายครับ
เราเป็นผู้ให้ใช่ไหมคะพอเขามีความสุขเราก็ต้องมีความสุขค่ะ
โอกาส จะ คนสวยๆระวังตัวไว้แล้วกันครับ ยังไงเรามีทีเด็ดแน่นอน
โอ้ยแค่นี้จิบๆค่ะ เห็นหน้าตาสวยๆอย่างนี้ ผู้ชายที่ชมอยู่ทางบ้านให้คะแนนด้วยนะคะ
มาดูลีลาของฝ่ายชายนะคะ ทีมอืมจะมาพูดว่าการรับรักนั้นมีความสุขกว่าแค่ไหนค่ะ
อ้าวปรบมือกับรับรักเลยครับทีมเออ
เชิญเลยค่ะ
รับรักมันต้องดีกว่าให้รักอยู่แล้วอ่ะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวครับนอนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
เอ๊
ไม่ต้องเขินที่จะไปแบบสารภาพรักใครก่อนนะครับ คือแบบอยู่ๆก็แบบ ที่รักผมรักคุณครับจุ๊บๆทำให้เรามีโอกาสที่จะเลือกคนเข้ากับเราได้แค่ไหน เรารักเขาหรือเปล่า อีนี่สวยวะ ไม่สวยตัดทิ้ง อ่า อีนี่ขี้เหร่ไปนะ
ได้
ขี้เหร่ไปนะ ตัดทิ้ง
โอ้โห
อุ้ยคนนี้สวยมากเลยครับ โอ้โหขอเป็นแฟนเลยครับ
โอ้
และสุดท้ายถึงทีมผู้หญิงจะให้รักนะครับ แต่ก็ขอกองไว้ตรงนั้นแล้วกัน ไม่ต้องการครับ
แหมั
ขอบคุณคร บ
มาแนวนี้นึกว่าโดมปกรณ์ลำมาพูดเองเลยนะ
อืมมาดเขาหล่อจริงๆ
ไม่หล่อพูดไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ
นะเอาละครับก็ถือว่าเป็นหนุ่มที่มั่นใจ
แต่ว่า อีกทีมหนึ่งก็เหมือนกันค่ะไม่สวยก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะคะจะมาพูดแบบสวยๆกันค่ะว่าให้รักเนี่ยมีความสุขกว่ายังไงค่ะ
เออ อ้าวปรบมือดังๆต้อนรับอู้
เชิญเลยค่ะ
ให้รักมีความสุขกว่ารับรักแน่นอนค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ สุขที่ได้ให้ สุขที่ได้ให้ความวอนของเราค่ะ ความนิดความต้องการของเรา เฮ้ยชอบเนี่ยเนี่ยชอบเนี่ยอะไรเงี้ย เอออยากให้ไง ก็ให้พอให้แล้วสะใจได้ให้ค่ะ สอง ข้อสองค่ะ สุขที่ได้เป็นผู้เลือก อย่างไอ้คนที่รับรักใช่ไหมคะ ก็นั่งรออยู่นั่นแหละ โอ้เมื่อไหร่จะมีคนมาให้รักแล้วสิ รอรอไปเถอะค่ะ ถ้าหน้าตาไม่ดีพอก็นู่นแหละขึ้นคานไป แต่ว่า แต่ว่าเราเนี่ยนะคะ เราเป็นคนให้ใช่ป่ะคะ เห็น เอ้ยคนนั้นน่ารักอะไรเงี้ย อ่ะเราก็ไปรู้ก่อนเลย จู่โจมก่อนเลย จีบตื้อเท่านั้นที่ครองโลกค่ะ ชนะแน่นอน สามค่ะ สุขที่ได้เห็นเขามีความสุขค่ะ คือพอเรารักใคร เราทำอะไรให้เขาไปใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความสุข อ่ะเราก็สุขใจด้วย เหมือนในละครเห็นไหมคะ ในละคร ในละครเนี่ยนางเอกเนี่ยเห็นไหมคะ เสียสละ โอ้ยร้องห่มร้องไห้กัน โอ้แทบเป็นแทบตายแต่สุดท้าย คนที่เป็นคนเสียสละนี่แหละค่ะ คนที่เป็นคนให้นี่แหละค่ะ อย่างนางเอกเนี่ยก็ได้พระเอกไปค่ะ เหมือนเลยาตอนสุดท้ายเป็นไง โอ้ทำขนาดไหนก็ไม่ได้พระเอกไป สุดท้ายคุณดิ่งก็ได้อยู่ดีค่ะ
ถ้าสมมุติเรามัวแต่นั่งรอรอคอยความรักค่ะ โดยการที่ไม่รู้จักที่จะเป็นผู้ให้เลยเนี่ย ความรักจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ
ยัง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 
เดี๋ยวนะคะ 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 ฝากบอกนิดนึงค่ะ ฝากบอกทีมเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่ว่าไม่ต้องการความรักจากเรา เราก็อยากพูดเหมือนกันค่ะว่า ฉันไม่สวยแต่ว่าฉันก็เลือกนะคะ ไม่เอาเหมือนกันค่ะ ไม่เอา
แต่ละทีมก็ไม่ยอมกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเพิ่มเวลาให้น้องๆได้แก้เกมกันดีกว่าค่ะ
ใช่สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะลงไปเซิร์ฟความคิดเห็นของน้องๆข้างล่างหน่อยกันดีกว่านะว่า
อืม
มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง
ให้รักค่ะ
รับรักครับ
ให้รักแน่นอนครับ
ทำไมครับ
เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ รักเขาอะครับถึงเขาไม่รู้ก็ตาม
อะไรให้ความสุขกับเรามากกันรับรัก หรือว่าให้รัก
รับรักครับ
ทำไมอะครับ
ก็มีแต่ผู้ชายมาจีบอะครับ
เน่ ผู้ชายมาจีบเยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่
โอ้ย พี่ฟังผิดปะเนี่ยผู้ชายมาถีบหรือมาจีบครับ แล้วมันรู้สึกไงก่อนที่แบบมีหนุ่มๆมาจีบเราอย่างเงี้ย
ก็เฉยๆ
ให้รักค่ะ
ให้รักเหรอคะทำไมอ่ะ
มันมีมาแล้วแต่ว่าหนูยังไม่ต้องการ
มันอาจจะมาจากคนที่เราไม่ได้ ไม่ได้ปิ๊งโดยตรง อาจจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ได้สเปคเรา แต่ถ้าเกิดอัญญาให้รักเนี่ยแน่นอนเราให้กับคนที่เราชอบจริงๆ
ใช่ค่ะ
พี่อยากรู้สมัยนี้สาวๆเนี่ยเราให้ความรักเราให้กันยังไงอ่ะ
หนูจะเป็นคนที่กล้าค่ะ
อ๋อ
คือแบบไปคุยกับเขาก่อน
เหรอ มันจะมีเส้นบางๆระหว่างกล้ากับหน้าด้านนะครับ เราต้องดูให้ดีๆแต่น้องอัญญาเนี่ยไม่หน้าด้านแน่ๆขี้ขี้อายขี้เขินน่าจะมามาโซนกล้ามากกว่า
การให้ความรักนะคะคือเราจะมีความสุขตรงที่ว่าให้ไปร้อยหนึ่งอ่าเราได้กลับมาสิบก็ไม่เป็นไรยังไงก็มีความสุขที่ให้เขาไปแล้วค่ะคนรับรักเนี่ยถ้าเคยได้มาร้อยได้มาร้อยได้มาร้อยอย่างนี้นะคะครั้งต่อไปก็จะมีความวอนค่ะความวอนที่อยากจะได้สิ่งนั้นกลับมาอีกพอไม่ได้อ่ะก็ทุกข์แล้วค่ะ
ที่คุณพูดว่าคุณให้เขาร้อยถึงคุณจะรับมาสิบแค่นั้นคุณก็ดีใจแล้วคุณได้ให้อ่ะแล้วถ้าคุณให้เขาร้อยแล้วเขามาให้คุณเลยอ่ะแต่ให้อย่างอื่นมาแทนแบบ อะไรอย่างเงี้ย มาทำมาจีบทำไมอ่ะไม่ได้ต้องการอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เอาครับยังไงรับรักก็ต้องดีกว่าให้รักแน่นอนครับ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วล่ะค่ะที่เราจะได้ข้อคิดดีๆค่ะจากกูรูรักของเรานะคะต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ด้วยค่ะ
การให้รักและการรับรักนั้น มันมีความสุขทั้งคู่ครับแค่มีความรักก็มีความสุขแล้วต้องเรียนรู้ที่จะให้รักคนที่ควรจะได้ต้องเรียนรู้ที่จะรับความรักเข้ามาและตอบแทนความรักของเขาที่เขาให้เรามากลับคืนไปอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้การให้รักและการรับรักแล้วอันนั้นก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับน้อง ใช่นะครับนั้นรับมาแล้วก็ให้คืนเข้าไปบ้างนะครับให้เขาไปแล้วคนได้รับก็อย่าคืนคนที่ให้เขาด้วยแบบนี้โลกเราก็จะอยู่กันด้วยความสุขเพราะความรักนั้นทำให้ทุกคนมีความสุขครับ
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ผู้ชายซาดิส มีเซ็กชอบกัดจนตัวแดงแต่ถ้าบอกว่าเจ็บเขาก็จะยอมหยุด คุณหมอคะจะทำยังไงดี
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว